สวัสดีครับบิ๊กครับพยายามครับจัดเต็มนะนี่รุ่นใหม่ล่าสุดก็เมื่อกี้เป็น sniper นะครับที่วันนี้ทดสอบสองรุ่นเลยนะครับผมนี่เป็นระบบชักยิงก็สนุกไปอีกแบบนี่เป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็น sniper แนว sniper เหมือนกันนะมีกล้องให้ปรับก็5เท่านะครับผมเห็นกล้องให้เลยนะครับนี่ปรับเข้า up ได้นะครับคือแล้วก็มีขาทรายให้พร้อมนะในตัวเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะแต่เบาแต่ข้างในนี่เป็นเหล็กอยู่นะครับเป็นรูก็ถือว่าเบาน้ำหนักไม่เยอะนะครับในกล่องก็กล่องยาวมากครับประมาณนี้ <laughs> ของจีนกงนะครับหรือว่า Golden Eagle นะครับของงานจีนที่สุดยอดนะฮะราคาไม่แพงนี่มีลูกแถมให้ด้วยนะครับผมมีคู่มือให้เนาะแล้วก็มีนี่ magazine เนาะเล็กๆนะฮะรุ่นนี้ก็ไม่เคยเอามานะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบชั่งน้ำหนักแล้วก็นี่สามารถต่อที่ ตรงนี้ได้นะครับผมนี่ฮะ สามารถต่อเข้าไปประมาณได้5ชั้นนะครับ ให้อยู่ที่เราชอบนะฮะปรับสีละว่าเหมือนกับเมื่อกี้ sniper ที่หมุนได้นี่จะต้องเอามาสอดใส่นะเอามาใส่ข้าง หลังนะครับ คือสอดเอาไว้ก่อนนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ชั่งน้ำหนักก่อนนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ น่าเล่นเหมือนกันอีกรุ่นนะครับก็เป็นแนวโอ้โหไม่ทันยิงนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะฮะครับล้มไปก่อนนะครับผม นะครับเนี่ยน่าเล่นนะฮะ น้ำหนักก็รุ่นนี้ก็ราคาอยู่ เฉพาะตัวปืน 5,500 นะครับบวกอันนี้ถ้าซื้อแบตเพิ่มก็หรือว่ามีแบตแล้วก็ใช้แบตเก่าได้นะฮะตัวก็เป็นก้อนเล็กนะครับถ้าก้อนใหญ่นี่ก็ใส่อยู่ข้างนี่ฮะจะใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะฮะจะใส่ไม่ได้นะครับก็650 บาทนะครับที่ชาร์จก็400 บาทนะครับก็รวมไปเนาะตามนั้นฮะส่วนใหญ่ก็ไม่แพงครับผม เป็นฟ้าในราคานี้ก็ถือว่าถูกนะฮะนี่คือปืนแนว sniper ด้วย แนวใหญ่ด้วยครับประมาณนี้น้ำหนักดูก่อนครับ เมื่อกี้ 4,000 กว่านี่ 3,000 กว่านี่คือว่าหนักนะฮะอะไรขนาดไฟเบอร์ 3 3 6 6 6 7นะครับผมโอเคนะครับสวยงามมากนะฮะ ก็แต่ละเลขก็สวย <laughs> นี่ก็แถมให้ไปเลยครับผมก็ 5,500 ถ้าว่าตัวปืนเนาะเอาวันนี้ไปเลยฮะ ก็ลูก BB 5 นัดเป้า10แผ่นนะครับผม โอเคนะครับผมยิงแนว sniper ก่อนนะครับ ผม ง้างออกมาเลยครับเนาะแต่แบบนี้ <laughs> เป็นพลาสติกด้วยแต่ก็แข็งแรงนะฮะเป็นแนว นี่ก็กดออกมา magazine ไม่ดูไม่น่าจะคงจะจุเยอะเหมือนกันนะผมว่า นะครับเป็นตรงนะครับผมว่านะฮะประมาณนี้ นะครับ เป็นแนวไฟฟ้าน่าจะใส่เยอะกว่าโอ้โหก็ไม่เยอะนะ sniper ก็สูสีกันประมาณน่าจะ20 กว่านัดเหมือนกันนะ โอเคนะ โอเคนะครับผมทีนี้ผมก็จะปัดอันนี้คือล็อกได้นะครับ นี่คือยิงไม่ได้นะผมล็อกสีขาวถ้ากดลงมาข้างล่างนัดเดียวนี่คือยิงหนึ่งนัดแล้วยิงนี่คือยิงรัวนะครับผมมี auto เหมือนกับพวกปืนกล M16 M4 อะไรพวกนั้นฮะโอเคนะครับนี่ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะผมยิงความเร็วก่อน ก็คงจะยิงในสนามได้นัดเดียวนะฮะ นี่ครับผม นี่ฮะไปเลยครับนะฮะโอ้ มันปั่นหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหทะลุเลย แรงกันนะ371ฮะสุดยอดนะ <laughs> โอ้โหทางกล้องหัวเราะนะครับแสดงว่ามันยังไม่ดันฮะ อันนี้ก็ปรับมีกล้องด้วยไม่ต้องก็ติด scope ได้ติด dot ได้ฮะกล้องแต่มันคงไม่ชัดเท่ากล้อง sniper เมื่อกี้นะเดี๋ยวผมลองส่องดูก่อน ปรับ5 เท่านะครับ เห็นหรือเปล่าเนี่ยมองตรงไหนเนี่ย อ๋อคงจะ ตายตัวนะครับผมได้ประมาณนี้คือก็จ่องเล็งธรรมดา ผมยิงไปเลยนะครับผมไม่พูดพร่ำนะเพลงนี้
อืมอืม
ตรง
ต่ำไป
ต่ำไป
ต่ำกว่าเป้า
ต่ำไหม ตรงไหนเนี่ยผมก็
ซ้ายไป ต่ำ โอ้ย
โอ้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ต่ำไป อีกนิดนะขึ้นอีกนิดนึง ไม่ได้ซ้ายไป
มั่ว มันยิงได้เยอะนะครับแต่บอกตรงนี้ตอนนี้เราจูนยังไม่ได้นะฮะก็เอาเป็นว่าเราเล็งตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เล็งศูนย์ตรงนี้ก็แล้วกัน ศูนย์นี้นี่คือว่าตรงเป๊ะ ครับผม
หมด
หมดหรือเปล่า
หมด
โอเค โอ้โหมันยิงเยอะมากนะครับโอ้โหมันยิงแบบเล่นแบบเอาเต็มที่เลยโอ้โหแต่ลูกก็ไม่เยอะนะครับประมาณน่าจะ ประมาณนี้ประมาณสัก10 กว่าลูกโอเคฮะก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ว่ากัน ครับต่อไปนะครับผม ทีไม่เข้านะอันนี้ผมก็ยิงเป้านะครับผม ลูกแก้วละผมไม่ เล็งอันนั้นละผมเอานี่เลย เห็นไหมฮะ แรงนะครับผม เห็นไหมจะไปได้เรื่อยครับ นี่เห็นไหม ไม่ธรรมดานะเนี่ย สายตาก็ไม่ค่อยดีด้วยครับนี่ เห็นไหมแม่นนะครับ
อืม
นะครับผมโอ้โหเอาหมดแม็กเลยกัน สุดยอด โอ้โหเห็นแล้วมันนะ <laughs> เอาอีกสักโอ้โหเดี๋ยวยิ่งมันยิ่งมัน เริ่มมันละ โอเคครับเพื่อผู้ชม เราต้องเอาให้มันเจ๋งๆถึงแม็กเราจะนั่นแต่เราสามารถใช้แม็กตัวอื่นได้ใส่ด้วยกันได้นะที่มันยาวกว่านี้ฮะ ต้องหาซื้อเพิ่มนะครับผมไม่ต้องไปถาม บริษัทกันฮะ มันมีอะไรที่มันใส่ได้เยอะกว่านี้เพราะเราอยากยิงมัน การเข้าสนามมันต้อง พร้อมเนาะนะฮะโอเคนะฮะ ตรงไหนครับผมโอเคเอานัดเดียวพอเนาะผมยิงได้เราก็พับมานะครับกดนี้พับมา นี่คือเรายิงในสนามนะครับ ตามมาแล้วครับผม
หมดแล้ว
โอ้ทำไมหมดไวโอ้โหสุดยอดนะครับสนใจทักมานะครับ <laughs> สไนเปอร์ไฟฟ้าของ Golden Eagle ก็ถือว่าสุดยอดรุ่น 6689 นะครับก็สนใจทักมานะครับนี่ก็ 5,500 เองนะพร้อมแถมลูกนี้ให้แล้วนะเป้า10 แผ่นอันนี้พร้อมส่งครับแต่ถ้าเอาแบตเตอรี่ก็มีขายนะครับ650กับ400ครับขอบคุณนะครับช่วยแชร์ช่วยติดตามนะครับก็เดี๋ยวเจอพบกับคลิปใหม่ๆนะครับ จะสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเติมสต็อกเรื่อยๆนะครับผมเพื่อลูกค้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ